ต่อไปก็จะเป็น เพลงของบัดดี้ บัดดี้พร้อมหรือยังเนี่ยอ๋อยังไม่ถึงสัมภาษณ์ก่อน บัดดี้ บัดดี้ทำไมบัดดี้ดู
ที่แปลงร่างนิดนึง
บัดดี้เปลี่ยนไปอ่ะ
เป็นยังไง
บัดดี้อ้วนเร็วจัง
ฉันขอขึ้นเงินแล้วก็ตายอยู่นะ พูดคำว่าอ้วนหนึ่งครั้งขึ้น1,000
ฮะ ครับผมก็
ที่
เดี๋ยวว่าขอ
สัมภาษณ์ ไอ้เกมเรียกเกมมาหน่อย
สัมภาษณ์ บัดดี้สัมภาษณ์เร็ว
อ่ะ
โอ้ เต็มละเต็มละ
หวายอยากเป็นหวายอ่ะ
หวาย
เตรียมมาชุดเดียวเปลี่ยนเป็นหวาย
อุ้ยหล่ออ่ะ อุ้ยสวยนะเนี่ย
แฟนผม
อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้บัดดี้ไปพักก่อนนะ
ครับผม
โอเคไหม
โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกัน
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์
โอเค ไป
ก่อนที่จะไปลูกก็คือวันนี้ทีมงานก็คือ Thanks for Lovely Buddy ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็มาเป็นได้เป็นบัดดี้กันตั้งแต่รายการ
อ่า
เล่นมาใช่ไหมอันนี้ก็อยากถามนิดนึงว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกยังไงที่ได้มาเป็นบัดดี้กัน
เริ่มจากบัดดี้ก่อนเลย
ก็แบบมีความรู้สึกแบบเบื่อมากแบบไม่ชอบ คือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะอยากกลับบ้านอ่ะ
นะครับ
ไปแล้วเล่นแล้วเลยโอ้
ไม่คิดว่ามอสจะเบื่อเกมบ้างเหรอ
บัดดี้
กลับละ
บัดดี้ก็คือเดี๋ยวพูดก่อนนะก็อยากจะบอกบัดดี้ว่าก็
นี่ยังไม่ดราม่านะ ยังไม่ถึง
ก็คือก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นบัดดี้ของบัดดี้นะแล้วก็แบบก็ขอบคุณบัดดี้ตั้งแต่อยู่ในบ้านก็แบบ เลี้ยงดูดูแลเก
เลี้ยงดูเลยเหรอ
เอาเป็นว่าดูแลเกตอนตั้งแต่อยู่ในบ้านพอพี่ทีนออกไปก็ได้มาอยู่ด้วยกันก็อาจจะดูแลบัดดี้แบบไม่ได้มากแต่บัดดี้อาจจะดูแลเกได้เยอะกว่าอะไรอย่างนี้ก็บางทีก็น้อยใจบัดดี้ที่บัดดี้แบบไม่รักบัดดี้
อืม ฮะ อะไรเฮ้ย
ตอนอยู่ในบ้านแต่บัดดี้ไม่เคยสนใจหรอก
เอ้า ก็บัดดี้สนใจ ก็บัดดี้อ่ะก็แบบจะให้ทำเพลงกันบัดดี้ก็อะไรก็ไม่รู้
ไม่หมายถึง
ไม่ใช่ขอให้ขอบคุณกันนะเดี๋ยวผิดธีมละ
ก็ขอบคุณบัดดี้นะที่แบบ อยู่ด้วยกันมาตั้งพอหลังออกจากบ้านเราก็ยังได้คุยกันติดต่อกันอยู่ก็รักบัดดี้นะแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยว่ารักเพื่อนๆในเจ็ดทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตาบอสตาบอสมั่ง
พูดซะยาวเลย ครับผมก็ขอบคุณ ครับ ก็ขอบคุณ buddy เหมือนกันที่เราได้เป็นกัน buddy ในบ้านถึงตอนอยู่ในบ้านเราจะแบบว่าระหว่าง week เราก็แบบไม่ค่อยจะอะไรไม่ค่อยจะแบบไปในทางเดียวกันเท่าไหร่แต่ว่าพอถึงวันคอนเสิร์ตมันก็ออกมาดีกว่าที่คิด
น่ารักอะ
ชมตัวเอง ก็ขอบคุณมากที่อยู่ในบ้านแล้วแบบคอยแบบ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะก็คอย ดึง buddy จะแบบนั่นแหละ
รู้กันอยู่
แล้วออกมาก็ยังคุยกันอยู่ยังแบบ
โอเค
ปรึกษาอะไรได้บ้างก็ขอบคุณ buddy ที่ได้มาเป็น buddy กันครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้บัดดี้ไปพักผ่อนเปลี่ยนชุดให้มันหล่อกว่านี้ได้ไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวหล่อขึ้นเรื่อยๆเลยนะต่อไปจากเนี้ย
โอเค
โอเคแต่บัดดี้ก็หล่ออยู่แล้วแหละ
อะไรของ buddy วะ
มาเบอร์เต็มบัดดี้กลับไปเปลี่ยนชุด
โอเคครับเจอกันครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้ น้องๆไปพักนิดนึงนะครับ